มาดูคันชักนอกนะคะ ISUZU BUDDY กันนะคะ ตัวนอกเป็นตัวสั้นค่ะ ตัวในเป็นตัวยาวนะคะ โอเค เดี๋ยวมาแกะรีวิวกันค่ะ ก็เราไม่ลูกค้าไม่ได้อยู่หน้าร้านนะคะ ไม่ได้มีตัวอย่างอยู่หน้าร้าน ก็ถ้าสั่งสินค้าออนไลน์ก็ต้องแบบนี้เลยนะคะ นำมาวัดเทียบเทียบกันเลย คันชักนะคะ แกนเกลียวนอกนะคะ ตัวนี้เป็นเกลียวนอกอยู่ที่ สิบหก มิลค่ะ เป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ ลูกหมากนะคะ ตัวลูกหมาก อยู่ที่ สิบสอง มิลนะคะ เอาให้ชัวร์ๆโอเค สิบสอง มิลค่ะ แล้วก็ เดี๋ยววัดให้นะคะ เผื่อจะไปแปลงๆกัน สิบห้า มิลค่ะ จับประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะได้ สิบห้า มิล แล้วก็ อ่ะ เผื่อให้นะคะ ตรงนี้ จับแบบนี้เลย สี่สิบเอ็ด มิลค่ะ แล้วก็ความยาว ความยาวของลูกหมากนะคะ จับจากปลายนี้นะคะ ตลับเมตรนี่แหละ อ่า จะได้ สิบสาม เซนนะคะ สิบสาม เซนติเมตรนะคะ